ไปแห่ต้นดอกไม้เด้อเตรียมไปแห่ต้นดอกไม้ ก็เสียงแด่ได้เสียงแล้วสาว ม่วนแท้ม่วนว่าเกิบใหญ่วิไลจุดเฮีย เตรียมไปแห่ต้นดอกไม้เด้อเตรียมไปแห่ต้นดอกไม้ ก็เสียงแด่ได้เสียงแล้วสาว ม่วนแท้ม่วนว่าเกิบใหญ่วิไลจุดเฮีย เวลา ผ่านมาทุกที จากวันเป็นเดือน จากเดือนคืนไปเป็นปี ไอ้เคยถึงมานี้ ก็ คอยมี แวว ปีนี้ม่วนเลย ไอ้เคยในใจอ้างว้างโอ้จืดจาง
ม่วนม่วนแห่ดอกไม้เด้อบุญบ้านนาตากบุญวัดบ้านนาตากบุญทัดเพื่อเขาสร้างตอนนี้กำลังไปแห่ดอกไม้
นกแก้ว น้อง ทำลายมันแล้ว น้องแก้วที่แตกกระจาย สัมพันธ์หักเขาทั้งสอง บ่เคยมีทุกข์คนมอง หายไปได้
ใช่ดีดีเลย เอางาม
เขาเขาส่งมา มา ไอ้หลง เขาคอยตา วันเวลา ผ่านมาทุกที จากวัน
แม่สาวน้อยนะฮักนะแพงตะลูตะละอ่อนตะแพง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  ตะแพงเด้ตะแพงตะแพงไล่ไล่แพง
ให้อนุพี่แม่ลูกแม่ก็ได้ของเราของเรา
เอามาดอกไม้ ห่างส่งน้ำพระ อันนี้แม่นที่ไม้ลายมือของ จันต้มนึก โอ้ยเงยนะเฮ้ยเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องเบิ้งเด้อเด้อ ที่ไม้ลายมือเพิ่นก็บ่ธรรมดาเด้อ
จับมือดุ
แล้วตอนนี้ก็สิกะเกียมเอาเสื้อรอเสื้อรอสุกอยู่ไปแล้วก็สิแห่ไป นำดอกไม้สิแห่ดอกไม้ไปวัดเลย หลังจากเพิ่นกะเกียมเอาเสื้อรออยู่แล้วเพิ่นก็จะอยู่ไปตามทางล่วงแล้วนี่แหละพี่น้องเพิ่นก็จะแห่ตามทางล่วงไป ไปสุดหัวบ้าน ไปสุดสุดบ้านสุดบ้านแล้วเพิ่นก็จะ แห่หลบขึ้นมาเข้าวัด ไปแห่อมวัดอีกสามหอบ